ขาดอะไรก็ขาดได้แต่ว่าขาดน้ำขาดไม่ได้ก็เลยนึกถึงว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยคือทั้งโรงเรียนเนี่ยไม่มีน้ำใช้เนี่ยจะลำบากแค่ไหนครับ
รู้เห็นเป็นบุญ
เจออ๋อต้องเจอน้ำ
ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้เห็นน้ำใสๆก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ผมจะมีน้ำสะอาดใช้แล้วครับ ดีใจมากๆเลยครับ
ในวันนี้นะครับเราก็มาเจาะน้ำบาดาลกันอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสะอาดอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินั่นเองครับซึ่งในครั้งนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับครูซุปเคและครอบครัวที่ได้ปวารณาขอเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับพวกเราชาวบูรณพุทธด้วยนะครับ
ถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยเราอยู่ไม่ได้จริงๆนะคือขาดอะไรก็ขาดได้แต่ว่าขาดน้ำขาดไม่ได้ก็เลยนึกถึงว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยคือทั้งโรงเรียนเนี่ยไม่มีน้ำใช้เนี่ยจะลำบากแค่ไหนครับ
โรงเรียนของเรานะครับมีบุคลากรทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบห้า คนครับมีความเดือดร้อนเรื่องปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้ทำให้นักเรียนได้รับความเดือดร้อนมากครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่มาช่วยเหลือโรงเรียนของหนูค่ะ
ผมจะใช้น้ำอย่างประหยัดครับ
หนูจะใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่าค่ะ
ต่อไปนี้เด็กๆจะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีขอขอบคุณมากเลยครับ
ทางทีมงานบูรณพุทธเนี่ยได้เจาะน้ำบาดาลให้กับโรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในโรงเรียนนะครับเขาก็ยังเผื่อแผ่ไปให้กับวัดข้างๆชุมชนข้างๆนะครับฟังแล้วก็ชื่นใจมาเห็นหน้างานจริงๆก็ยิ่งชื่นใจนะก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับได้รับกุศลในครั้งนี้ด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
มีใครชอบความรุนแรงบ้างไหม ชอบบ่ความรุนแรง อาตมาเชื่อว่าหลายๆคน ไม่ได้ทั้งหมดในโลกใบนี้นะ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบความรุนแรงแต่เวลาบางอย่างเราก็ลืม ลืมที่ทำความรุนแรงกับคนอื่นเหมือนกันนะก็เกิดขึ้นได้นะในสังคมก็เกิดขึ้นได้ นะนี่บนความรุนแรงบนโลกใบนี้มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรนะความรุนแรงก็ไม่เคยสร้างสถานการณ์อะไรที่ดีขึ้นนะก็ ทิ้งไว้กับความบอบช้ำแล้วก็บทเรียนแต่ให้ดีที่สุดก็คือได้บทเรียนแล้วก็ไม่ทำซ้ำ นะความรุนแรงในหลายๆที่นะก็ ไม่ได้เปลี่ยนสังคมจริงนะ บางทีก็ต้องเจอเพื่อให้มนุษย์ได้เรียนรู้นะซึ่งก็ไม่ได้เป็นความดีอะไรนะ อาตมาก็เลยเล่าให้โยมฟังเรื่องกลุ่มอามิสนะที่เป็นคนเขาเรียกว่าแคทอลิกหัวเก่านะ ที่ลี้ภัย ศาสนามาจากสวิตเซอร์แลนด์บ้างมาจากเยอรมันบ้าง ครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีการที่คนไม่ชอบกลุ่มอามิสนะด้วยเหตุปัจจัยบางอย่าง ก็เข้าไปยิงเด็กในโรงเรียนนะตายไปหกคนปรากฏว่างานศพของเด็กอ่ะก็คนทั้งหมู่อามิสก็ไปร่วมเยอะเนาะมหาศาลอาตมาก็ถามโยมว่า คิดว่า งานศพของคนที่ยิงเด็กอ่ะจะมีใครอยากไปร่วมไหม ไม่มีหรอกนะ ไม่มีใครอยากไปร่วมแต่ปรากฏว่างานศพของคนที่ยิงอ่ะคนเต็มเลยนะคนที่ไปก็คือกลุ่มอามิสเนี่ยไปเพื่อเยียวยาคนอยู่นะไปพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ แล้วก็พูดถึงสิ่งที่ทุกคนก็บอบช้ำเท่าๆกัน นะต่อมาว่าเป็นท่าทีไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์นะเป็นการบ่งบอกถึงสภาพจิตใจของคนเหล่านี้ว่าเขาไม่ได้ชอบความรุนแรงและเขาไม่ได้เห็นด้วย แล้วเขาก็ไม่ได้เกลียดชังด้วยไม่ได้เกลียดชังคนที่ทำเพราะเขารู้ว่าอาจจะมีอะไรครอบงำอยู่อย่างเช่นความโกรธความเกลียด ความอิจฉาความพยาบาทครอบงำอยู่เขาก็เลยแสดงจุดยืนก็คือแสดงความเมตตาว่าสิ่งนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวแก้ไขความรุนแรงแล้วก็ความเหลื่อมล้ำความกระทบกระทั่งนะเหตุการณ์อย่างนี้ก็เป็นหนึ่งในโลกที่เคยเห็นนะแต่ส่วนความรุนแรงที่มันมีความไม่เข้าใจกันเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเพราะบางที คนทั่วไปก็ทำในนามของความดี ทำในนามของความถูกต้องนะ งั้นเนี่ยบางทีเนี่ยคนถูกสวมหัวโขนว่าฉันมาในนามของความดี มาในนามของความถูกต้องมาในนามของอะไรก็แล้วแต่แต่เราลืมบางทีเราลืมว่า กิเลสที่ครอบงำในใจไม่เคยมีความถูกต้อง โทสะที่อยู่ในใจความอาฆาตความพยาบาทความแค้นที่มีอยู่ในใจเขาไม่เรียกว่าความถูกต้องอาจจะเรียกว่าความถูกต้องทางโลกก็ได้ที่ทางโลกอยากจะเรียก นะความโลกทางโลกอาจจะเรียกว่าต้องทำอย่างนี้มันถึงจะถูกต้อง แต่ว่าในทางธรรมแล้วพระเจ้าไม่เห็นว่าเป็นความถูกต้องเมื่อจิตใจโดนเผาผลาญด้วยโลภะก็ดีโทสะโมหะก็ดีพระเจ้าเห็นว่าจิตใจอย่างนี้บอบช้ำไม่มีความถูกต้องอยู่ในใจความถูกต้องก็คือต้องมีอะไร ต้องมีทิฏฐิถูกต้องนะความเห็นถูกต้องต้องมีการดำริถูกต้องต้องมีวาจาที่ถูกต้อง ต้องมีอาชีพการงานถูกต้องนะต้องมีการกระทำที่ถูกต้อง นะต้องมีความเพียรที่ถูกต้องที่จะเผาผลาญกิเลสตัวเองไม่ใช่ไปเผาผลาญคนอื่น มีความเพียรที่จะเจริญกุศลธรรมให้เกิดขึ้นต้องมีสติถูกต้อง นะมีสตินะที่จะคุ้มครองกายใจให้เรียนรู้กายใจตามเป็นจริงแล้วก็มีสมาธิถูกต้องที่จะทำให้จิตตั้งมั่นเรียนรู้สิ่งนั้นเนี่ยมีความถูกต้องที่แท้จริงซึ่งโลกจะเปลี่ยนไปอีกกี่พันปีความถูกต้องนี้ก็ยังพิสูจน์ได้อยู่ด้วยการปฏิบัติตาม ส่วนความถูกต้องอย่างอื่นก็รับผิดชอบกันเอาเองนะความถูกต้องอย่างนั้นที่เราคิดว่าอย่างนี้ถูกต้องอย่างนั้นถูกต้องก็ ใครคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็รับผิดชอบตัวเองนะแล้วก็รับผิดชอบกรรมตัวเอง แต่ว่าถ้าใครเดินตามพุทธเจ้าแล้วคิดว่าการปฏิบัตินะการฝึกกายวาจาใจของตัวเองการฝึกในการเรียนรู้ตัวเองหรือว่าละอกุศลและเจริญกุศลเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ลองทำดูนะพิสูจน์คำสอนพุทธเจ้าดูด้วยการกระทำของตัวเอง บางทีเนี่ยสภาพนี้ทันนะในการพิสูจน์แต่จะเราพิสูจน์อย่างอื่นบางทีไม่ทันนะ นะจะพิสูจน์ดวงดาว ไอ้ท้องในท้องฟ้าว่ามีกี่ดวงจะพิสูจน์โลกข้างหน้าจะพิสูจน์อะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะพิสูจน์อะไรสักอย่างบนโลกใบนี้บางทีไม่ทันนะหนึ่งชีวิตแต่พอจะพิสูจน์ว่ากุศลให้ผลเป็นอย่างนี้อกุศลให้ผลเป็นอย่างนี้ความทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับทุกข์เป็นอย่างนี้อาตมาว่าทันทันการพิสูจน์นะก็ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเพราะเวลาในโลกอาจจะมีไม่พอสำหรับการพิสูจน์ทุกๆอย่างไม่พอสำหรับเรียนรู้ทุกอย่าง แล้วก็ไม่พอสำหรับที่จะเอากิเลสมาครอบงำใจด้วยนะเพราะว่าถ้าเอามาครอบงำเนี่ยไม่จบสักทีนะไม่จบไม่รู้ว่าเราต้องเจออย่างนี้กระบวนการนี้กี่ชาติแล้วเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจออีก อาตมาว่าไม่รู้กี่อัตภาพแล้วถ้าเราระลึกได้ถ้าเราระลึกได้วันนี้นะไอ้ที่ผ่านมาก็ผ่านไป ถ้าระลึกได้วันนี้ว่าอะไรไม่ดี นะอะไรเป็นของที่ไม่คู่ควรกับจิตใจ อะไรเป็นกุศลที่ยังไม่ได้ทำอะไรทำแล้วแล้วอยากทำให้เจริญขึ้นอีกในกุศลอาตมาว่าอย่างนี้ทันแล้วไม่ต้องใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย เครื่องมือที่เจ๋งที่สุดนะที่เยี่ยมที่สุดก็คือจิตใจมนุษย์นี่แหละที่พร้อมจะปฏิบัติศึกษากายใจตัวเองเพื่อให้เข้าถึงธรรมะที่พระเจ้าสอน อาตมาก็ฝากเป็นการบ้านทุกคนว่า อย่าให้ความรุนแรงต่างๆนะมันมาครอบงำจิตใจนะก็ขอให้กุศลธรรมเนี่ยมาครอบงำใจตัวเองดีกว่าเพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้รู้ว่าคำสอนพุทธเจ้าคืออะไรผ่านใจตัวเองก็ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนเทอญ
รู้เห็นเป็นบุญ